สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะจำลอง ลักษณะของ ฝนตกในพื้นที่บริเวณจังหวัด Nakhon Si Thammarat นะครับ บริเวณ เทือกเขาต่างๆที่ในจังหวัด Nakhon Si Thammarat นะครับ ก็จะเห็นพื้นที่ เหล่านี้นะครับ จะเห็นว่าจะมี พื้นที่ทางขวามือตรงนี้จะเป็นพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับ และก็ฝั่งตะวันตกนี้จะเป็นพื้นที่ที่ติดอยู่กับทางจังหวัด สุราษฎร์ธานีและก็กระบี่นะครับ ก็ในภาพนี้ก็จะเห็น บริเวณที่ฝนตกนะครับ ก็กำหนดให้ฝนตกในบริเวณที่เป็น ยอด เทือกเขาตรงนี้นะครับ ก็จะตกอยู่บริเวณ ส่วนนี้นะครับ และก็ส่วนนี้ครับ ยอดเขาต่างๆนะครับ คราวนี้ก็จะดูลักษณะน้ำไหลลงไปนะว่าไหลลงอย่างไรบ้างแต่ละพื้นที่นะครับ จะเห็นว่าน้ำก็จะไหลลงตามร่องเขานะครับ ซึ่งจะมีความ หลากหลาย นะครับ ในการที่จะ ไหลไปในทางทิศทางต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนนะตรงนี้นะครับ พื้นที่บริเวณ ลานสกานะครับ ในโปรแกรม VirtualFlood3D ก็สามารถที่จะหมุนดูรอบทิศทางได้นะครับ ในรูปแบบ 3 มิตินะครับ คราวนี้ลักษณะทิศทางน้ำไหลเนี่ยก็จะ ขึ้นอยู่กับว่าฝนตกบริเวณไหนบ้างนะครับ น้ำก็จะไหลมาตาม รูปแบบตามร่องเขานะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณ ตำบลเทพราชนะครับ ตรงนี้จะเป็นเทพราชแล้วก็บริเวณ ในแอ่งหุบเขาตรงนี้ก็จะเป็นกรุงชิงนะครับ กรุงชิงก็จะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เพราะจะมี ภูเขา ล้อมรอบบริเวณกรุงชิงเอาไว้นะครับ แล้วก็น้ำก็จะไหลลงในบริเวณแอ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ไหลออกไปอีกทีหนึ่งสู่ทะเลนะครับ สำหรับในแบบจำลองนะครับ เราก็สามารถที่จะมองเห็น รูปแบบ การไหลของน้ำนะว่าทิศทางนะครับ ว่าทิศทางไหลไปทางไหนนะเราก็จะมีลูกศร ที่สามารถที่จะแสดงให้เห็นได้ชัดเจนนะครับ ถ้าเราเข้าไปดูใกล้ๆเราก็จะเห็นทิศทางของลูกศร แสดงออกถึงทิศทางของน้ำที่ไหลลงมานะครับ ก็จะเห็นรูปแบบแบบนี้นะครับ ในพื้นที่อื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ผล ของการจำลองนะครับ ที่สามารถที่จะ ไปซ้อนอยู่บนโปรแกรม Google Earth นะครับ ซึ่งสามารถที่จะได้เห็นพื้นที่ว่าบริเวณไหนเรียกว่า พื้นที่ตำบลอำเภออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่แสดงออกในทิศทางการไหลของน้ำนะครับ ใน รูปแบบต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่า ผลจากการจำลองในหน้านั้น เราสามารถที่จะส่งมาแสดงผลในบริเวณกรอบตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับ เราจะเห็นทิศทางของน้ำลักษณะพื้นที่ที่น้ำท่วมไปถึงนะหรือน้ำไหลไปถึงเนี่ย สามารถจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากการ เลื่อนเวลาเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้เรากำหนดให้ฝนตกในบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ยอดภูเขาตรงนี้นะครับ ประมาณ 4-5 จุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้น้ำนะครับ ค่อยๆไหลลงไป เนี่ยท่านก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยสามารถไหลลงบริเวณอ่างเก็บน้ำพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ไหลลงไป สู่บริเวณที่ต่ำนะครับ ซึ่งในขณะเดียวกันเราสามารถจะมองมุมมองใน3มิติเหมือนกับในโปรแกรมนะครับ แต่ว่าเราสามารถจะได้ เห็นข้อมูลว่าในพื้นที่ไหนเป็นอย่างไร และก็เห็นข้อมูลทางภูมิศาสตร์ค่อนข้างชัดเจนนะครับ จะเห็นน้ำไหลลงมานะครับ ในแต่ละพื้นที่นะครับ ไหลลงมาในพื้นที่บริเวณต่างๆนะครับ ที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่นะครับ พื้นที่บ้านเรือน เราสามารถจะกำหนดเวลาให้แสดงผลได้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ดูได้หลายๆรอบนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งนะครับ น้ำไหลลงมานะครับ บางที่ก็ไหลเร็ว บางที่ก็จะ ไหลช้าขึ้นอยู่กับบริบทของลักษณะของลำน้ำนะครับ ลำห้วยทั้งหลายนะครับ แล้วก็ไปดูพื้นที่อื่นนะครับ ตรงนี้อำเภอพรหมคีรีนะครับ น้ำก็ไหลลงมาเลนตรงนี้เพราะว่าเป็นพื้นที่ราบต่ำนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่บริเวณอำเภอนพิตำนะครับ น้ำก็จะไหลลงมาแบบนี้นะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าปริมาณน้ำมากเกินไปไม่สามารถที่จะไหลลงตามสายแม่น้ำได้นะครับ ก็จะทำให้เกิด น้ำเอ่อล้นนะครับ บริเวณตลิ่งนะครับ แล้วก็ไหลออกด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ารูปแบบของน้ำจะไหลไปตามลำน้ำก่อนในเบื้องต้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะเอ่อท่วม ด้านข้างนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ปริมาณน้ำไหลเข้ามามากน้อยแค่ขนาดไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ตำบลเทพราชนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกครั้งนึงพอน้ำไหลลงมาก็จะวิ่งลงมาเร็วมาก คือหลายๆสายเนี่ยไหลมารวมกัน หลังจากนั้นก็จะเลนในบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับ น้ำก็จะไหลออกลงสู่ ทะเลต่อไปนะครับ ตาม แม่น้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูมุมนี้อีกครั้งนะครับ ว่าน้ำไหลลงมาค่อนข้างเร็วนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับ ในขณะเดียวกันพื้นที่ กรุงชิงนะครับมาลองดูนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ น้ำก็จะไหล จากหลายๆทิศทางมารวมกันนะครับ ในบริเวณ ที่ลุ่มกรุงชิงตรงนี้นะครับ น้ำจึงมารวมแล้วก็ไหลออกตามมาทาง พื้นที่นพิตำนะครับ ต่อไปนะครับ ในขณะเดียวกันในทางฝั่งนี้ก็จะมีน้ำไหลไปทางด้านอำเภอบ้านนาสารนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ไหลไปทาง ทิศตะวันตกนะครับ แล้วก็ไหลออกไปสู่อำเภอบ้านนาเดิมต่อไปนะครับ ในขณะเดียวกันด้านตรงนี้บริเวณกระทูนนะครับ กระทูนแล้วก็เขาพระ เมื่อฝนตกลงมาหนักเนี่ยนะครับ เราจะมีอ่างเก็บน้ำอยู่2อ่างตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ น้ำก็จะมาล้นอ่าง แล้วก็เมื่อน้ำล้นอ่างก็จะไหลลงมาพื้นที่ด้านล่างนะครับ ในสู่อำเภอพิปูนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็จะ ไหลลงมาสู่บริเวณพื้นที่อำเภอฉวางนะครับ จาก พื้นที่บริเวณเทือกเขาตรงนี้นะครับ ละอายนะครับ กำโลนนะครับ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อกระทบต่ออำเภอถ้ำพรรณราต่อไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นอย่างไรนะครับ มีรูปแบบ ลักษณะภูเขาและก็พื้นที่ฝนตกจะเป็นอย่างไร นี่คือตัวอย่างนะครับการใช้ โปรแกรมนะครับ VirtualFlood3D นะครับ เราสามารถที่จะแสดงผลให้ มีข้อมูลที่แบบค่อนข้างจะชัดมากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ น้ำก็จะไหลออกไปแบบนี้นะครับ จะเห็นพื้นที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถแสดงผลแบบเร็วขึ้น ได้นะครับ มาดูให้ครบทั้งพื้นที่นะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ว่าในความเป็นจริงอาจจะมีฝนตกทั่วบริเวณภูเขานี้นะครับ เราก็สามารถจะเลือกพื้นที่ฝนได้มากขึ้นนะครับ คราวนี้พื้นที่ที่น้ำจะไหลลงไปก็จะมี ปริมาณน้ำมากขึ้นเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเป็นแค่การจำลองให้ฝนตกบนยอดภูเขาแค่นั้นเองนะครับ ก็สวัสดีครับ